สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งสำหรับหัวข้อกระบวนการทำงานของนักวิทยาศาสตร์ในคลิปที่สองนะคะ คราวนี้เรามาศึกษาการทำงานของ นักวิทยาศาสตร์คนที่สองนะคะ นั่นก็คือเพอร์ซี่ สเปนเซอร์นะคะ ซึ่งเขาเป็นนักวิศวกรชาวอเมริกัน เป็นนักประดิษฐ์ เขาเป็นคนแรกที่ประดิษฐ์ไมโครเวฟนะคะ สเปนเซอร์ทำงานในห้องปฏิบัติการเกี่ยวกับเรดาร์วันหนึ่งในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ขณะที่เขายืนอยู่บริเวณชุดอุปกรณ์หลอดเรดาร์นั้น เขาสังเกตพบว่าแท่งช็อกโกแลตในกระเป๋ากางเกงของเขาเนี่ยเกิดการหลอมเหลว เขาเกิดความสงสัยและคิดว่าการที่ช็อกโกแลตหลอมเหลวนั้นเกี่ยวกับ หลอดเรดาร์ดังกล่าว เขาจึงทำการทดลองโดยการนำอาหารชนิดต่างๆมาวางบริเวณเดียวกันนั้น แล้วสังเกตว่าอาหารนั้นร้อนขึ้นหรือไม่ สำหรับอาหารชนิดแรกที่เขานำมาทดลองนั้นก็คือเมล็ดข้าวโพดนะคะ พบว่าเมล็ดข้าวโพดเมื่อได้ อยู่ใกล้ๆกับหลอดเรดาร์เนี่ย เมล็ดข้าวโพดเกิดการแตกตัวกลายเป็นข้าวโพดคั่ว หลังจากนั้นนะคะ เขาได้ทำการทดลองกับอาหารอีกหลายชนิด แล้วเขาสรุปได้ว่า หลอดเรดาร์ทำให้เกิดคลื่นไมโครเวฟ ทำให้อาหารร้อนขึ้น จากการทดลองของเพอร์ซี่ สเปนเซอร์นำไปสู่การผลิตเตาไมโครเวฟเครื่องแรกของโลก คราวนี้เรามา ดูวิเคราะห์กันนะคะว่าการทำงานของเพอร์ซี่ สเปนเซอร์นั้น มีอะไรกันบ้าง เรามาวิเคราะห์การทำงานของเพอร์ซี่ สเปนเซอร์กันนะคะ เขาสังเกตว่าขณะที่ยืนอยู่บริเวณชุดอุปกรณ์เรดาร์ แท่งช็อกโกแลตที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงเกิดการหลอมเหลว เกิดความสงสัยเขาสันนิษฐานว่าการที่ช็อกโกแลตหลอมเหลวนั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับหลอดเรดาร์ เขาได้ทำการเก็บข้อมูลนะคะ โดยการทดลองนำอาหารชนิดต่างๆไปวางบริเวณเดียวกันนั้น แล้วสังเกตว่าอาหารนั้นร้อนขึ้นหรือไม่ จากการทดลองของเขาหลายๆ ครั้งเขาลงข้อสรุปได้ว่า หลอดเรดาร์ทำให้เกิดคลื่นไมโครเวฟ ซึ่งทำให้อาหารร้อนขึ้น การทดลองของเพอร์ซี่ สเปนเซอร์นำไปสู่การผลิตเตาไมโครเวฟเป็นเครื่องแรกของโลก แล้วก็มีการพัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน จากการทำงานของสเปนเซอร์นะคะ เราเรียนจะเห็นได้ว่าขั้นตอนการทำงานคล้ายๆกับของกาลิเลโอ แต่ว่าเราจะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเรียนในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ